สวัสดีครับ ผมชื่อหมูหวาน นักร้องอีสานนะครับ วันนี้ผมทำน้ำจิ้มง่ายครับ อืม วิธีน้ำจิ้มง่ายๆครับ มีคนหลายคนคิดว่าฝรั่งทำไม่ได้นะ และไม่อร่อย แต่ว่าพี่หมูหวานเรียนเกี่ยวกับทำอาหารในประเทศไทยนะ ที่ภาคกลางและภาคอีสานนะครับ ชอบกินน้ำจิ้มแบบนี้นะ โอเค นี่นี่นี่นะ นี่ โอเค มีน้ำปลาสามช้อนครับหนึ่งสองสามโอเค พอแล้วนะ ได้ โอเค มีน้ำปลา มีน้ำตาล มีข้าวคั่ว มีหอมแดงสองหัว มีน้ำมะนาวสีเขียวอืมอ่าสามสามช้อนครับ มีผักชีด้วยครับ แล้วก็มีพริกป่นโอเค มีมีน้ำปลาสามช้อนแล้วนะ แล้วก็มีน้ำมะนาวด้วยนะ พริกป่นเยอะ พี่หมูหวานชอบกินพริกป่นเยอะ นี่หนึ่งช้อนเล็ก เอาอีกด้วยนะโอเคหอมแล้ว หอมแดงน้ำตาลด้วยนะ นิดหน่อยนะและพี่หมูหวานชอบกินข้าวคั่วเยอะอืมอีกนะแล้วก็ผักชีโอเคชิมด้วยนะ อืม แซ่บหลายๆ อืม ชิม ชิมกับไก่ด้วยนะ กินกับกับหมูก็ได้นะ หรือกินกับ กินกับเนื้อก็ได้นะ อืม อืม แซ่บหลายหลาย อืม ขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ